สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ข่าว ไทบ้าน นะครับ วันนี้ก็เป็นมื้อประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ พี่น้องก็ใจจดใจจ่อ บางท่านก็โทรมาหาพ่อเฮงตั้งแต่ตี 5 พุ้นนะครับ ถามหลายอาจารย์หลายเจ้านะครับ ถามว่าอยู่หม่องเก่าบ่ โตเก่าบ่ หรือว่าโตใหม่ สิได้พิจารณาถืก สิได้ ลงถืก ว่าซั่นเพิ่นว่า โดยที่พี่น้อง FC โทรมาถามหลายๆ ก็มีหลายเจ้าอยู่นะครับ โทรมาถามกับพ่อเฮงก็เลยตัดสินใจนะครับ สรุปให้คลิปนี้นะครับ สิได้บ่ได้โทรเปลืองเงินนะครับ พ่อเฮงก็เลยสิสรุปให้นะครับ เป็นบางคลิปนะครับ เป็นบางเจ้าบางอาจารย์นะครับเด้อ แต่ก็สิบ่ครบทุกเจ้าทุกอาจารย์นะครับ โดยที่หลักๆ ที่พ่อเฮงจะมานำสรุปให้ก็คือ ของพระอาจารย์ปริศนานะครับ ของพระอาจารย์ปริศนา ของน้องสาว ของปู่บึงกาฬ ของแม่แสนล้าน ประมาณนี้นะครับ ก็สิหลายอาจารย์อยู่ แต่ว่าพ่อเฮงก็รวบรวมขึ้นมาไว้ให้นะครับ สำหรับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ FC ของพ่อเฮงนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ ว่าสิเป็นทางช่องข่าว ไทบ้าน หรือว่าช่องเฮงรุ่งเรือง 59 นะครับ ซึ่งดันขึ้นมาใหม่ พี่น้องเข้าไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับเด้อนะครับ โดยเฉพาะช่องเฮงรุ่งเรือง 59 นะครับ เข้าไปเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ บางท่านก็ว่าหาบ่เห็นหาบ่เจอ เพราะว่าพี่น้องขาดการติดตามไป ถึงก็เป็นช่องดันขึ้นมาใหม่ ก็เลยบ่ใครเห็นกัน หาบ่เจอ เพิ่นบ่ได้เด้งขึ้นหน้าฟีดให้ เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับ การติดตามต้องสม่ำเสมอ เพิ่นจะค่อยเด้งขึ้นหน้าฟีดหน้าช่องให้นะครับ เอามาสรุปนะครับ เดี๋ยวไปซื้อบ่ทันนะครับ สรุปแนวทางของอาจารย์ปริศนานะครับ เพิ่นให้แบบนี้นะครับ เพิ่นให้ขาดๆ เลยคือ 65 นะครับ ตัวรองคือ 67 ส่วน 85 กับ 87 นี่กันนะครับ ไปเน้น 65 ว่าซั่น เพิ่นกะไลน์มาบอกพ่อเฮงนะครับ เพิ่นว่าเน้นสุดๆ คือ 65 เพิ่นว่าเน้นสุดๆคือ65พอเฮงโทรไปเพิ่นบ่ได้รับเพิ่นโทรมาพอเฮงก็บ่ได้รับ นะครับเวลาบ่ตรงกัน พอเฮงก็เลยฟ้าวมาสรุปให้ก่อนเลยเพิ่นยืนยันตัวนี้แม่นบ่ฟังเสียงเพิ่นเพิ่นก็ให้ ความกระจ่างมาแล้วคือฟัน65เน้นสุดๆนะครับ โทรหากันตั้งเมื่อวานนี่ก็ บ่ได้รับสายกันจ้าคนถึงลูกศิษย์ถึงอาจารย์นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพระอาจารย์ครับ เพราะว่าพอเฮงเมื่อวานนี่ก็ไปธุระฝนตกนะครับก็บ่ได้ รับสายเพิ่นแต่เพิ่นก็ตัวเก่านะครับคือ65คือตัวเน้น นะครับ บาดนี้มาต่อกันออกจากอาจารย์พระอาจารย์ปริศนานะครับ มาเบิ่งกัน บาดนี้เลขลับกทมครับ เลขลับกทมมาท้ายๆนะครับ038และก็98นะครับ038และก็98เลขลับกทมนะครับ เจ้านี่เพิ่นให้ซ้ำนี่ละ3ตัวหางหนึ่งแล้วก็2ตัวอีกหางหนึ่งนะครับเลขลับกทมมาล่าสุดเลยบ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นคลิปบ่เมื่อวานนี่พอเฮงเพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานนี่เนาะครับเนาะเอาไปต่อกันนะครับปู่บึงกาฬนะครับปู่บึงกาฬนี่03 309นะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับเนี่ย ใกล้เคียงกันกับ เลขลับกทมนะครับ0309กับ038เพียดกันแตะเลข9กับเลข8นะครับ ปู่บึงกาฬนี่เพิ่นให้ล่าง26นะครับ เพิ่นว่าบ่ต้องกลับเด้อครับเพิ่นว่าบ่ต้องกลับ309ต่อมาเป็นอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับอาจารย์ดาวพระเสาร์อยู่นี่คือเก่าเด้อครับเด้อ เน้น94ล่างกันบนนะครับ3ตัวก็มี629 692 579 049นะครับ94เน้นๆนะครับเน้นล่างกันบน ของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ อันนี้แม่แสนล้านนะครับ แม่แสนล้าน06เน้นบนนะครับ กันนี้ใส่3ตัวก็ใส่80 806 906ประมาณนี้นะครับของแม่แสนล้าน แล้วก็ล่างนี่ก็คือ85นะครับล่างนี่เพิ่นให้85นะครับเด้อ ส่วนอีกเจ้าหนึ่งก็สิเป็นของ น้องสาวนะครับของน้องสาว น้องสาวนี่ก็เพิ่นก็ฝันดีนะครับเพิ่นฝันดีพอเห็นก็ลงคลิปไปให้แล้วแต่ก็ยังมีผู้โทรมาถามอยู่ ว่าเพิ่นฝันว่าจังได พอเห็นก็เว้าบ่ถูกอธิบายบ่ถูกต้องเข้าไปฟังนะครับความฝันของเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ว่าฝันดีอยู่นะครับ ฝันว่าพระเข้ามาบิน มาปาพรมน้ำมนต์ให้เพิ่นถึงเฮือนถึงศาลนะครับ พรมน้ำมนต์ให้เพิ่นแล้วก็ยังเอา อย่างละเพิ่นเอิ้นไม่อัน พรมน้ำมนต์นั่นบ่นะครับเคาะหัวให้พร้อมว่าซั่น นะครับก็06ตัวเก่านะครับ0660นะพี่น้องเด้อไปกับบนล่างนะครับ ส่วนปูปลาซ่านะครับปูปลาซ่าเลขพระกะเลียงนี่นะครับพอเฮงบ่ได้เขียนให้ว่าพระกะเลียงนะครับถ้าขึ้นหน้า นั่นให้อยู่674นะครับ74แล้วก็34นะครับ74เน้นบน34เน้นล่างนะครับ เนี่ย ให้เป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พี่น้องบางท่านบางคนก็เบิ่งบ่ทันนะครับเบิ่งบ่ทันก็โทรมาหาพ่อเฮงว่าเบิ่งบ่ทันก็ต้องลีกลับคืนเบิ่งนะครับลูดกลับคืนเบิ่งเอา ลีกลับคืนไปเบิ่งนะครับพ่อเฮงก็ต้องไปเร็วๆในจักหน่อยเพราะว่ามันใกล้เวลานะครับเดี๋ยวพี่น้องสิเสียโอกาสเนาะครับเนาะ พ่อเฮงมาสรุปให้นะครับใน งวดนี้นะครับวันที่1พฤศจิกายน 2568นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ความฝันว่าจะเป็นของน้องสาวหรือของแม่แสนล้านนี่ฝันดีนะครับเด้อฝันดี ฝันดี พอเฮง ก็ บอกได้แต่ว่าเป็นแนวทางโตของเพิ่นนะครับ พี่น้องก็โทรมาถามหลายของอาจารย์ปริศนาก็ยังอยู่โตเก่าคือเก่านะครับนี่ยังอยู่65คือเก่าเด้อครับเด้อ ยังเป็น65เหมือนเดิม นะครับ พอเฮงโทรไปเพิ่นก็บ่ได้รับเพิ่นโทรมาสองสายพอเฮงก็บ่ได้รับโอ้จะแม่นเวลาบ่ตรงกันนะครับ ขอโทษขออภัย ครูบาอาจารย์เด้อพระอาจารย์ปริศนานะครับเพิ่นโทรมาเพิ่นเน้นให้65นะครับ65เม็ดเดียวนี่เป็นแนวทางนะครับให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เอาก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงให้โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆนะครับมื้อนี้ให้ได้ฟ้อนกันนะครับเด้อคือน้องสาวว่ามื้อนี้รอฟ้อนได้เลยนะครับ ถึงของน้องสาวของพระอาจารย์นี่คือมา6นะครับหลัก6นำกันแต่ของผู้หนึ่ง06ของผู้หนึ่ง65เอาจะมาทั้งบนทั้งล่างทั้งสองคลิปสอง ท่านเลยหรือบอกะจะค่อยมาพิสูจน์กันนะครับในรอบ4 โมงเย็น ขอให้พี่น้องได้เฮรวยกันยกช่องเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันนะครับผมหลังหวยออกครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม